สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของพฤติกรรมการดำเนินชีวิตนะครับในกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับ ว่าการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าดูในหนังสือนะครับ มันจะอยู่ในหน้าที่ แปดสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เราเรียนกันมาถึงหน้าที่ แปดสิบสี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าพฤติกรรมการดำเนินชีวิตเนี่ยนะครับ อันแรกเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการทักทายและการทำความเคารพนะครับ ซึ่งเราในฐานะที่เป็นคนไทยเนี่ยนะครับ คนไทยส่วนใหญ่นะครับ เราจะทักทายและทำความเคารพนะครับ ด้วยการทำอะไรครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า เก่งมากนักเรียนเก่งมาก ก็คือการยกมือไหว้ถูกไหมครับ อ่า ยกมือไหว้แล้วก็พูดว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะครับผม เดี๋ยวครูขอเสริมนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับการยกมือไหว้นะครับ ถ้าหากนะครับ อ่า เราเนี่ยนะครับ เจอ อ่า ญาติผู้ใหญ่ เจอพ่อแม่ เจอคุณครูนะครับ ปลายนิ้วโป้งนะครับ อ่า เวลา เวลาเรายกมือไหว้เนี่ย ปลายนิ้วโป้งนะครับ ของเราเนี่ย จะต้องจะหลดอยู่ที่ปลายจมูก ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้วนะครับผม อันนี้ก็คือการไหว้ผู้ใหญ่นะครับ หรือ อ่า การไหว้คุณครูนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเป็นการไหว้พระนะครับ ปลายนิ้วโป้งอยู่ระหว่างคิ้วนะครับ ปลายนิ้วชี้นะครับ อ่า อยู่ที่ อ่า จรดที่หน้าผากนะครับผม อันนี้ อ่า ทบทวนเรื่องการไหว้ให้นะครับ อ่า ถัดมานะครับ อ่า ถ้าเป็นนะครับ คนที่นับถือ อ่า ศาสนาอิสลามนะครับ อ่า เขาทักทาย อ่า โดยการจับมือนะครับ แล้วก็ให้สลามนะครับ แต่ถ้าเป็น อ่า คนที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับ หรือ อ่า ชาติอื่นๆ เขาก็อาจจะจับมือทักทายกันนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ เกี่ยวกับการรับประทานอาหารครับผม ถามว่าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ประเทศไทยเนี่ย อ่า มี อ่า สี่ภาคใช่ไหมครับ ถามว่าอาหารนะครับ อ่า อาหาร แต่ละภาคเหมือนกันไหมนักเรียน ไม่เหมือนนะครับ อย่างเช่นนะครับ นี้ยกตัวอย่าง อ่า เอาภาคใต้ก่อนนะครับ ภาคใต้ ในภาคใต้นั้นนะครับ อ่า ก็จะมีนะครับ แกงเหลือง แกงไตปลา อ่า เดี๋ยวก่อนนักเรียนอาจจะ งงนะครับว่า อ่า แกงเหลืองนะครับอ่ามันมันเป็นอย่างไรนะครับผม แกงเหลืองนะครับอ่า เรียกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นแกงส้มก็ได้นะครับ ไหนนักเรียนคนไหนกินแกงเหลืองหรือแกงส้มได้แล้วบ้างยกมือหน่อย เก่งมากเก่งมากเผ็ดไหมนักเรียนนะครับเราค่อยๆฝึกไปนะครับ ถัดมาจะเป็นแกงไตปลานะครับอ่า อันนี้นะครับข้าวยำ แล้วก็น้ำบูดูนะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยครับขยับขึ้นจากภาค ภาคใต้หน่อยนะครับอ่าถ้าดูตามแผนที่นะครับตรงนี้จะเป็นภาคใต้ถูกไหมครับ ถัดมานะครับอ่าภาคกลางนะครับ ภาคกลางนะครับจะมีน้ำพริกปลาทูนะครับผมต้มยำนะครับ แกงส้มแกงกะทิต่างๆนะครับ ถัดมานะครับฝั่งนี้จะเป็นภาคอีสานนะครับหรือ อ่าตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมี ปลาร้านะครับส้มตำ แจ่ว ลาบก้อยนะครับผมแต่ เราอาจจะเห็นนะครับพวกร้านอาหารอีสานเนี่ยอยู่เกือบทุกภูมิภาคของไทยเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น ภาคเหนือนะครับภาคเหนือจะมีแกงฮังเลน้ำพริกหนุ่มนะครับไส้อั่วข้าวซอยแล้วก็แคบหมูนะครับดังรูปตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำพริกหนุ่มนะครับแล้วก็ แคบหมูนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการใช้ภาษาครับนักเรียน ภาษาเนี่ยนะครับของแต่ละภาคเนี่ยนะครับก็จะ แตกต่างกันนะครับเหมือนปากใต้บ้านเราเนี่ยนะครับ มีเลเขานะครับอ่ามีเลมีเขาสวยงาม เชิญมาเลนะครับมากินอาหารลอยๆ และแหลงใต้กันนะครับอันนี้คือ ภาคใต้นะครับถัดมา ภาคกลางนะครับ มาเที่ยวบ้านฉันที่ภาคกลางนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย นะครับและมีของกินอร่อยอร่อยนะครับ ถัดมานะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือภาคอีสานนะครับ มาฟังเสียงพิณนะครับเสียงแคนแดนอีสาน บ้านคอยม่วนอีหลีลาบก้อยนะครับ ซอยห่าง กินแล้วแซ่บหลายนะครับครูอาจจะพูดนะครับเป็นภาษาอีสานไม่ได้นะภาษาเหนือครูก็พูดไม่ได้นะครับนักเรียน ถัดมานะครับ จะเป็นภาคเหนือนะครับ หมู่เฮาเจ้าเหนือยินดี จัดนักนะครับ ตีทุกคนนะครับมาแอวภาคเหนือเจ้านะครับอ่า ถัดมานะครับจะเป็นการปฏิบัติตามความเชื่อนะครับนักเรียน อของแต่ละนะครับความเชื่อแต่ละศาสนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอันแรกเรามาเริ่มกันที่ศาสนาพุทธนะครับ ในศาสนาพุทธนั้นนะครับก็จะมีสวดมนต์นะครับไหว้พระ ทำบุญตักบาตรนะครับเวียนเทียนฟังธรรม รักษาศีลนะครับเป็นต้นนะ ถัดมาจะเป็นศาสนาอิสลามนะครับ ก็จะมีนะครับ พิธีการปฏิญาณตนนะครับเป็นมุสลิมนะครับ พิธีละหมาดนะครับพิธีฮัจญ์ การถือศีลอด นะครับ ถัดมาใน ศาสนาคริสต์นะครับ ก็จะมีนะครับ พิธีมิสซานะครับเข้าโบสถ์ขอบคุณพระเจ้า นะครับ ถัดมานะครับเป็นศาสนาฮินดูนะครับ จะเป็นนะครับ พระราชพิธีตรียัมปวายนะครับ ตรีปวายนะครับพิธี สัมสการนะครับพิธีแรกนาขวัญนะครับ ทีนี้นะครับสาเหตุของพฤติกรรมนะครับในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันเนี่ย นะครับ ก็คือนะครับถ้าในทางศาสนานะครับ ในศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเราจะไปทำบุญที่วัดนะครับแต่ถ้าในศาสนาคริสต์นะครับเราจะ ไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะครับถ้าศาสนาอิสลามจะละหมาดวันละ ห้าเวลา นะครับ ในศาสนา พุทธของเราเนี่ยนะครับถามว่าการไปทำบุญที่วัดเนี่ย ก็ไม่ได้เจาะจงนะครับว่าเราจะต้อง ไปทำวันไหนนะครับเปิดโอเพนเสรีตาม ศรัทธานะครับแต่ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็คือไปทำบุญ ทุกวันสำคัญ นะครับ ของศาสนาก็ได้นะครับหรือทุกวันพระก็ได้ หรืออาจจะตักบาตรอยู่หน้าบ้าน ก็ได้ นะครับ ทีนี้นะครับแต่ในช่วงนี้ที่มันมีโควิดระบาดอยู่นะครับก็ นะครับเราอาจจะ ลด ค่อยลดหลีกเลี่ยงไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้ เพิ่มนะครับ การติดเชื้อหรือไปเพิ่มความเสี่ยงนะครับเดี๋ยวเวลาคนไปเยอะๆนะครับมันจะ อันตรายนะครับผม ถัดมานะครับในด้านของเศรษฐกิจนะครับถ้านะครับ มีรายได้นะครับสูงนะครับ เราก็จะสามารถที่จะซื้อสินค้าได้ตามต้องการก็คือเรามีอำนาจซื้อที่จะซื้อได้เยอะขึ้นถูกไหมครับแต่ถ้าเรามีรายรายได้ต่ำนะครับก็อาจจะต้องพิจารณาเลือกซื้อ สินค้า สิ่งของที่มันจำเป็นนะครับต่อการดำเนินชีวิตก่อน และก็ต้องช่วยกันประหยัด ยิ่งนะครับช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะมีรายได้สูงหรือรายได้ต่ำ เราก็ต้องเลือกแต่สิ่งของที่มันจำเป็นแล้วก็ต้องช่วยกันประหยัดนะครับ อ่าอย่างที่เข้าใจครับเพราะว่าช่วงนี้อ่าโควิดมันก็ยัง ระบาดอยู่นะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของการศึกษานะครับ เมื่อนะครับ มี ความรู้ความสามารถนะครับก็จะเกิดผลดีต่อตนเองนะครับทำให้ตนเองเข้าใจในเรื่องที่ ไม่รู้นะครับสามารถนะครับที่จะเลือกสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับตนเองได้ เสมอนะครับมันจึงทำให้การดำเนินชีวิตนะครับแตกต่างกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับความเจริญนะครับก้าวหน้าในด้านของเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีมากขึ้นถูกไหมครับ อย่างเช่นการซักผ้าด้วยมือกับการ ซักผ้าด้วยเครื่องหรือการใช้เตาถ่านกับการใช้ไมโครเวฟ นะครับอ่า มันมันก็จะทำให้ เราเนี่ยสะดวกสบายหรือปลอดภัย มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวก่อนจะจบนะครับครูจะฝากการบ้านเอาไว้ที่ด้านล่างนะครับนักเรียนอย่าลืมทำนะครับ แล้วก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับยึดมาตรการของทางภาครัฐนะครับช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังเป็นตัวเลขตัวเลขที่สูงอยู่นะครับก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับยึดมาตรการของทางภาครัฐนะครับผมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่ มีคนเยอะๆ ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ